สวัสดีครับ วันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านก็จะมาดูไม้นะครับของพ่อ ที่เป็นไม้บ้านเก่านะครับที่รื้อออกนะครับเพราะปลวกนะครับ เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านให้แกใหม่นะครับ ก็มีหน้าต่างนะครับแล้วก็สังกะสีอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเสา มีเสาแล้วนะครับนี่เสาอยู่นี่ เสาไม้ประดู่
มาเนอะสอดสอดมวยไปเนาะ สอด ไม้ประดู่แปดต้น
8 ต้น
แล้วถ้าเราทำสองห้องสามห้องมันก็ขาดไปต้นหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะร้อยเริ่มครูไอ้เริ่มยาเทีย
เดี๋ยวเข้ามาแต่งเติม ครับก็
อนุอยู่ตอนสเมนหมดตอนกับบานมาตอนที่อาจตรอย
ครับนี่ก็มีบันไดนะครับบันได ไม้อย่างดี ก็บ้านจอดรถแต่ก็เน่าเจีย ปังเลย อันนี้จะเป็นไม้ข้างบนป่ะพ่อ
ลือนะเจรนู
โอ้อันนี้เป็นเครื่องข้างบนนะครับอันนี้
ตรอง
อุปกรณ์ข้างบน
มือมันสอง
มันแค่ผุตรงช่ว
รอนะเชิญ
งพื้นเนาะพื้นชั้นบน แต่ตอนนั้นเราคุย อ่ะมันเป็นปัญหาตอนนั้นก็ตอนนี้ว่าจะมาทำใหม่
จะ มาเทหาเรื่องด้วยตัว
เครื่องตัวแล้ว
ยี่ เขาจะ
ก็จะเริ่มต้นวางแผงแล้วก็ เขียนแบบบ้านออกมา แล้วก็ลงสีลงรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ถ้าเธอบ่เธอต่อซอจะสเมนออกนุกโตถ้าเบะปนีนบนาติ ต่อสปูนต่อปูน
ก็ มาสรอย มาฆ่าเชื้อไอ้ฆ่ายาฆ่าแมลงฆ่าอะไรให้มัน ไม่ให้มันลุกลามไปนะพ่อ
ครับผม
เอออย่า <laughs> เกือบโดนหัว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาติดตาม ชมบ้านพ่อสยามต่อนะครับ วันนี้จะมาดูเนื้อที่แล้วก็ดูแผงผังนะครับอุปกรณ์ก็มีแล้ว นี่ครับ ก็ น่าจะเริ่มตอน สงกรานต์นะครับเดี๋ยวสงกรานต์พาป้าไปดูหมอดูรักษาก่อน ก็มีอันนี้จะเป็นที่จอดรถครับนี่ที่รื้อออกมาตอนนั้นบ้านอยู่ตรงนี้ นี่ฮะเนี่ยก็อุปกรณ์อยู่นู้น จะเป็นเพิงหมาแงนนะครับตรงนี้ ก็พามาชมนะครับบ้านเก่าๆของสุชาตินะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่บ้านทับกระบือตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หมู่ 2นะครับ นี่ก็พ่อก็จะย้ายไปอยู่นู่นก่อนบ้าน ที่ทำให้คนเช่านะครับก็ หลังนั้นแม่พ่อกับแม่มาอยู่นะครับ เดี๋ยว ได้เรื่องราวยังไงก็จะมาถ่ายลงให้ ผู้ชมที่จะคิดจะสร้างบ้านแบบ ให้กับ คน อายุมากอยู่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นะครับ ติดตามชมนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับผม